รับเข้ามาใหม่ครับ D-Max ปี สองพันสาม เครื่อง สามจุดศูนย์ SLX สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น D-Max ปี สองพันสอง เครื่อง สามพัน นะครับ SLX นะครับ ตัวนี้มาดูกันได้เลยครับ สภาพสีนะครับ สภาพสีก็ไม่เท่าไหร่นะครับคันนี้ครับผม ขายตามสภาพเลยนะครับ นี่ สีก็จะมีริ้วรอยด่างๆนิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับ สีก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพครับผม นี่ สภาพยางได้อยู่นะครับ ยางพอได้อยู่นะครับ นี่นะครับ สีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ขายตามสภาพครับ ใครรับได้มาเอาไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สภาพยางนะครับ ยางก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่คิดมากนะครับ เรื่องสีนะครับ นี่ สีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามรีวิวเลยครับ ใครรับได้เข้ามาเอาครับ ใครรับไม่ได้ ไม่ต้องมาครับ เสียเวลาครับ นี่นะครับ สีจะเป็นอย่างนี้เลยครับ รอบคันเลยนะครับ นะครับ รอบคันเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ ภายในนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ภายในนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ นี่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะพอใช้ได้นะครับ นี่เบาะก็สวยๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เบาะนั่งนั่งข้างหลังนะครับ นี่ช่ององค์ช่องแอร์นะครับพวงมาลัยนี่จะประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัยล็อกนิดนึงนะครับ รถวิ่งแสนแปดนะครับ รถวิ่งแสนแปดนี่แผงโครงแผงข้างนะครับนี่สีพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ฝั่งนี้โอเคอยู่นะครับสีนะครับ ดอกยางเหมือนกันสีเส้นเลยนะครับ ดอกยางเหมือนกันสีเส้นเลยนะครับ รถได้หน้าตาเดิมนะครับ นี่เดิมๆเลย รถได้เดิมอยู่นะครับ ได้เดิมนะครับผ้ากันความร้อนนะครับ มีให้ครบนะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผ้ากันความร้อนนะครับนะครับนี่เครื่องฝาครอบไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับอ่าลองสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่นี่ครับสภาพเครื่อง ตัวนี้เป็นปั๊มสายแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นปั๊มไฟฟ้า แต่เปลี่ยนเป็นปั๊มสายมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวนี้เป็นปั๊มสายแล้วครับนี่ตัวนี้เป็นปั๊มสายแล้วนะครับหายห่วงครับ ไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ เครื่องใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับดับเลยครับผม เครื่องใช้ได้อยู่นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ ขายตามสภาพเลยแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็น ตัวนี้ให้ราคา ลดพิเศษเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ใครสนใจต่อรองก็โทรมาติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แล้วก็ขอฝากติดกดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันวันชัยนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ